ที่ลอนดอนน่ะ คือน้ำ tap อะน้ำก๊อกอะมันดื่มได้ น้องโบบอกว่าน้องโบมาถึงก็เลยดื่มน้ำจากฝักบัว
Yes ฝักบัวค่ะ เพราะว่า
แต่ว่าพี่ยังไม่เคยเจอคนไหนที่บอกพี่ว่ากินน้ำจากฝักบัวอะไรเงี้ยไม่เห็นคนทำแต่พี่ไม่ได้แนะนำสวยมาก สวยกว่าเส้นสุโขทัยมาก
ลำสุโขทัยเลย
ค่ะคือที่ลอนดอนน่ะ คือน้ำ tap อะน้ำก๊อกอะมันดื่มได้นะคะ น้ำก๊อกก็ปกติจะดื่มได้แต่ว่าน้องโบบอกว่าน้องโบมาถึงก็เลยดื่มน้ำจากฝักบัว
Yes ฝักบัวค่ะ เพราะว่าเราได้ทำการเปลี่ยนหัวกรองแล้ว
บังเอิญเอาหัวฝักบัวมาเองจากไทยด้วย
ไม่เราเห็น
พี่ว่าได้แหละเอาจริงพี่ว่าได้ แต่ว่าพี่ยังไม่เคยเจอคนไหนที่บอกพี่ว่ากินน้ำจากฝักบัวอะไรเงี้ย
ก็ อาบด้วย
แต่ชัวร์นะว่ามันได้แหละ
กินด้วย
พี่ยังไม่เห็นคนทำแต่พี่ไม่ได้แนะนำแต่พี่อยากให้รู้มันเกิดขึ้น
เมื่อคืนก็คือบอกว่า มาถึงดึกแล้วก็บอกว่ามึงที่ห้องกูไม่มีน้ำแล้วคือกูหิวน้ำมากแล้วหนูแบบ
กินน้ำจากฝักบัวไปเลย
หนูก็เพิ่งถึงห้อง
แต่ปลอดภัย
แล้วร้านก็ปิดหมดแล้ว
ได้นางได้อยู่นะยังไม่เป็นไร